โอเค ได้แล้ว โอ้ย ต้องอย่างนี้ ได้ละ ได้ตะไคร้แล้ว
มันคงไม่เจ็บเนี่ย
นี่คือแม่กระจกว่าได้ในออกด้วยเนี่ย จุก เครื่องในสดๆ โอเคสต็อปไว้ก่อน
รู้แล้วบัดนี้ อุ้ยรู้มาแล้วไป นะ ไม่ยบูนี่ละน้ำไปบอกว่าเห็นกันแล้วเห็นบอกเห็นต่อต่อต่อ
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุชนเข้ากับรถของชาวบ้าน ซึ่งคนขับนะคะได้วิ่งหลบหนีไป ภายในรถพบยาบ้า 6 ล้านเม็ดแล้วก็ยังมีบัตรประชาชนของนายรัชตะตกอยู่ด้วย โดยนายรัชตะนะคะให้การรับสารภาพว่าตัวเองเป็นคนขับรถขนยาบ้าแล้วก็หลบหนีไปได้ทุกครั้ง แต่ว่าครั้งล่าสุดนั้นเกิดอุบัติเหตุรถชนก็เลยหลบซ่อนตัวอยู่ถูกจับกุมในที่สุด ที่จังหวัดสงขลานะคะชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรหาดใหญ่
ขัวไก่กันเพราะว่า มันสิคาว ขัวให้มันหอมไปมันคาว
ได้บุกเข้าไปจับกุมนายวัชรพลสมนวลพุทธอายุ 36 ปีภายในบ้านซอย 19 ขวบปีอำเภอหาดใหญ่ อีกกว่า 1,000 กรัม ในขณะที่นายวัชรพลรับสารภาพว่าตัวเองเนี่ยเป็นเพียงแค่คนเฝ้ายาเท่านั้น ได้ค่าจ้างเป็นยาเสพติดเพื่อเอาไปเสพเอง แล้วก็ซัดทอดนะคะว่ายาทั้งหมดเป็นของนายกรพัฒน์ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะพังใบตองล้มลงสะพานนะคะน่าจะมาจากอาการภาวะ เลือดขาดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ลูกช้างว่าพังใบตอง แต่ว่าอาการกลับทรุดตัวลงเมื่อวันที่แพทย์จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 2 ศรีราชากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ผักชี เอาไปเก็บผักหอม
เอาแปลงสีได้นะมันงามๆกว่านั้นไหม มันที่ได้กล้วยเกี้ยนั่นน่ะ เจ้าของเขาที่น้อยเกี้ยนั่นอยู่ค่ะ
เนี่ยพอละ หลายแล้ว ผักสดๆ
แต่บรรยากาศดีเป็นยังไง ตอนเรามาดู ขึ้นไปงานมา มึงบ่แม่นพอสีทอง เห็นว่าลูกเจ้าก็ถึงลูกรอบแล้วเบิ่งพอมันอยู่นะ ไปมือเขาเนี่ย
ต้นขาเรามุมนี้มันเห็นมุมโน้น ก็ต้องยืนอยู่ตรงนี้มันจะได้เห็นต้นกล้วย
คน
อู้นกกล้วยสุดลูกหูลูกตา ใส่ต้มไก่ใส่ก้อยกุ้ง
เนี่ย
ไปหาบักขาม
โอ้
ใส่ตะเปียกมัน โอ้ยเหลือข้าวมือเลยวะ ขามส้ม ขามส้ม ได้แล้วสามหน่วยแต่ชื่อสมนี่ดอก น้ำยังปัก
อย่าพาดึง พาดึง
น้ำปักขา ขึ้นไปแล้ว พ่อละล่ะเดี๋ยว หมอกสด สดลงเลย เดี๋ยวต้มทิ้งไว้มันเปื่อยจักหน่อยกัน
ข้าวหอมมะลิแท้จึงหอม
ขามส้ม
ผู้ประสบภัยพร้อมฟื้นฟูให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วอาทิเช่นทำความสะอาดบ้านเรือนสถานที่ราชการและซ่อมแซมร่วมกัน
เดี๋ยว ชึบ ผักซี่กับผักบัวที่เก็บมาว่าไง
เพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติค่ะ
แต่แซ่บวะ ปกติพี่บ่ไปใส่ผักชีจีนหรอกพี่ใส่แต่ต้นหอม เมื่อวานใส่ไปแล้วมันเป็นกลิ่นแบบนั้น
กุ้งนี่ต้องสะให้ตำหุ้งก็ครับ เอาตำกินกับผักกระเดา
หน้าหนาวเป็นห่วงสาวคนไกล เฝ้ากองไฟน้ำไม่ค่อยอาบ โอ้ละนอ ลงคอเป็นคราบเห็นรอยกาบกลอนกวี ผ้าห่มจามยามใจคน ห่วง ลมพัดลวงกลิ่นกายไป พี่ โอ้ละนอเสียงซออูอี กลิ่นข้าวจี ผสมกลิ่นสาว อีนางเอ๋ย ลบลมสาผมบางหัวหงเป็นหางนกข้างว่างว่างกะตัดเล็บมือขาดำดำคือลือปานว่ามือบังไฟถ้าแต่แป้งกันเหนียวโตเขียวเขียวมนไตยุ่งไม่กล้าเอาขากายแต่พี่ชายอยากเกยกอด